สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และเรื่องที่น่าสนใจที่แอดมินจะพาทุกท่านไปดูก็คือ เราจะไปดูเหตุการณ์รถถังของทางยูเครน ได้ยิงต่อสู้กับรถถังของทางรัสเซียในระยะประชิด จนทำให้รถถังของทางรัสเซียนั้นระเบิดขึ้นคาตา นอกจากนี้เรายังจะไปดูสนามรบในพื้นที่ต่างๆของยูเครน ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสงครามยูเครนนั้น ถึงแม้ว่าสนามรบในครั้งนี้จะดูเหมือนว่าจะได้กลายเป็นสุสานของรถถังยานเกราะไปแล้ว เนื่องจากว่าเทคโนโลยีการรบในปัจจุบันได้มีโดรนเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รถถังยานเกราะนั้นไม่อาจซ่อนตัวได้ในสนามรบอีกต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาอาวุธต่อต้านรถถังในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถจัดการกับรถถังได้จากระยะไกลได้อย่างง่ายดายจึงทำให้ปัจจุบันนี้ในสงครามยูเครนกองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถถังและยานเกราะไปมากจริงๆครับ อย่างไรก็ตามการเข้าตีสนามเพาะหรือว่าการเข้าตีแนวตั้งรับที่แข็งแกร่งนั้นก็ยังจำเป็นต้องใช้งานรถถังอยู่ดี ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็ได้ส่งรถถังเข้ามาตีแนวตั้งรับของทางยูเครน
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ตัวมาก่อนก็คือรถถังของทางยูเครนนั้นได้เคลื่อนตัวเข้ามาแบบเงียบๆและได้ยิงซันโวเข้าใส่รถถังของทางรัสเซียในระยะประชิดมากถึง2นัดและจากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงทำให้รถถังของทางรัสเซียถึงกับได้ระเบิดขึ้นคาตานับว่าเป็นการทำลายล้างรถถังของผู้รุกรานอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตามปกติแล้วรถถังกับรถถังนั้นมักจะไม่ค่อยได้ดวลกันโดยตรง ส่วนใหญ่พวกมันจะถูกทำลายจากโดรนแบบ FPV หรือว่าจรวดต่อต้านรถถังที่นำมาด้วยบุคคลซะมากกว่าครับ ถือว่าการรบของทางยูเครนนั้น พวกเขาก็มีความห้าวหาญมีการวางแผนที่ดี จึงสามารถจัดการรถถังยานเกราะของทางรัสเซียได้อย่างอยู่หมัดเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมข่าวต่อมาสำนักข่าวอาจาซีราก็ได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ยิงสกัดกั้นขีปนาวุธของทางยูเครนได้จำนวน2ลูกที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายทางการทหารในทะเลอาซอฟ อันนี้ก็น่าจะเป็นการโจมตีเรือรบของทางรัสเซียหรือไม่แอดมินก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนทางฝั่งของยูเครนเองก็ได้กล่าวว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขา ได้ยิงโดรนอีกจำนวน 8 ลำ จากทั้งหมด 9 ลำ ที่กองทัพรัสเซียส่งมาเข้าโจมตีซ้ำในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากเหตุการณ์ของวันเสาร์กองทัพของทางยูเครนก็สามารถสกัดกั้นโดรนของทางรัสเซียได้มากถึงจำนวน 71 ลำ ถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียต่อกรุงเครฟนะครับ อย่างไรก็ตามก็ได้มีโดรนบางส่วนได้พุ่งเข้าโจมตีสถานที่รับเลี้ยงเด็กของทางยูเครนด้วย แต่ก็โชคดีที่อาคารดังกล่าวนั้นไม่มีเด็กอาศัยอยู่แล้วทำให้ไม่มีเด็กของชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าชาวยูเครนนั้นพวกเขาได้ทำตามกฎของสงครามนะครับ ตรงไหนที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง ตรงไหนอยู่ในแนวหน้า พวกเขาก็พยายามที่จะอพยพประชาชนของตนออกจากพื้นที่ โดยไม่ต้องการเอาประชาชนของตนนั้นมาเป็นโล่มนุษย์ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบในพื้นที่ของยูเครนกันต่อครับ โดยเฉพาะการรบกันที่อาฟดีอิฟกานั้น กองทัพรัสเซียก็ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะยึดเมืองนี้ให้ได้ โดยพวกเขาได้ทำการรุกกองทัพยูเครนในบริเวณด้านหน้าของเมืองอาฟดีอิฟกาแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้พื้นที่เพิ่มเติมเล็กน้อยครับ ส่วนการรบกันทางปีกด้านบนนั้น พวกเขาก็สูญเสียฐานไปเยอะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปโจมตียูเครนได้ เพราะว่าตรงจุดด้านบนนี้เป็นเขตเมืองอุตสาหกรรม ยูเครนนั้นมีความได้เปรียบในทางยุทธศาสตร์ครับ กองทัพรัสเซียนั้นจำเป็นต้องส่งฐานราบเดินเท้า บุกเข้าหากองทัพยูเครน ที่ทำการตั้งรับอยู่ภายในตัวอาคารที่มีความแข็งแรง จึงทำให้ฐานของทางรัสเซียนั้นบุกไม่เข้า แล้วก็ได้สูญเสียไปมากครับ ส่วนรถถังยานเกราะของทางรัสเซีย ในเวลาปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถเข้าทำการสนับสนุนการรุกได้ เพราะว่าหิมะนั้นเริ่มตกลงมาแล้วทำให้การเคลื่อนตัวของรถถังนั้นเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก จึงทำให้ณขณะนี้ภาระหนักๆก็จะไปตกอยู่ที่ฐานราบเดินเท้าของทางรัสเซียครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมอีกภายในระยะ 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ พื้นดินของทางยูเครนก็น่าที่จะเริ่มแข็งตัว หลังจากที่หิมะนั้นได้ตกไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และต่อจากนั้นกองทัพของทางรัสเซียอาจจะเปิดการรุกใหญ่อีกครั้งก็ได้ครับ ส่วนทางฝั่งของยูเครนนั้นแอดมินก็มั่นใจว่าพวกเขาก็น่าจะมีการเตรียมตัวที่ดี ที่จะรอต้อนรับรัสเซียต่อไปนะครับ รัสเซียนั้นบุกมาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเจาะกองทัพยูเครนเข้า และก็เสียหายหนักจนสุดท้ายก็ต้องจำใจถอยกลับไปที่เดิมอยู่ดีครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอนกันบ้าง ซึ่งจุดนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยนั้น ได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้ว่ากองทัพยูเครนอาจจะใช้โอกาสในหน้าหนาวนี้ สร้างความได้เปรียบในเคอร์ซอน โดยพวกเขานั้นจะทำการยกพลขึ้นบกแบบเต็มรูปแบบ และจะยึดดินแดนบางส่วนของเคอร์ซอนให้ได้ครับ ซึ่งในหน้าหนาวแม่น้ำเดนิโปจะมีความแคบลงในบางส่วน จุดนี้ยูเครนจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้พวกเขาก็สามารถสถาปนาหัวหาดได้ 3 แห่งอย่างมั่นคงแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถยึดหมู่บ้านบางแห่งของทางรัสเซียที่เคยครอบครองเอาไว้ได้อีกด้วยครับ หากว่ายูเครนเสริมกำลังเข้ามาดีๆ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะยึดพื้นที่ในเคอร์ซอนได้ เพราะว่าทหารรัสเซียในเคอร์ซอนนั้นค่อนข้างที่จะเบาบางครับ โดยส่วนใหญ่แล้วทหารของทางรัสเซียจะอยู่ในภูมิภาคโดเนตแล้วก็อยู่ในบริเวณด้านเหนือของยูเครนครับ จะว่าไปแล้วกองทัพของทางยูเครนนั้น พวกเขาก็รบตามตำราเช่นกันครับ ยูเครนนั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยงจุดแข็งของรัสเซีย และพยายามที่จะโจมตีจุดอ่อนของรัสเซียนะครับ และหากว่าปีหน้าเครื่องบินรบแบบ F-16 ได้เดินทางมาถึง สิ่งนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะทำให้ยูเครนนั้นเริ่มกลับมามีความได้เปรียบกองทัพรัสเซียได้ครับ อย่างไรก็ตาม เราก็คงต้องดูผลงานในสนามรบจริงอีกทีนะครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,070 นาย รถถัง 11 คัน ยานเกราะ 16 คัน รถขนส่งทางการทหาร 29 คัน ปืนใหญ่สนาม 23 กระบอก โดรน 91 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ ถือว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้กลับมาสูญเสียอย่างหนักอีกเช่นเคยครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นอยากได้ดินแดนของทางยูเครน แต่ว่าพวกเขานั้นก็ต้องจ่ายด้วยชีวิตของทหารนั่นเอง ส่วนจะคุ้มค่าหรือไม่แอดมินมองว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เพราะว่าดินแดนเหล่านั้นนานาชาติต่างไม่มีใครยอมรับรัสเซีย นอกจากนี้วันดีคืนดี พื้นที่แห่งนั้นก็จะถูกกองทัพยูเครนกลับมาทวงคืนอยู่ดีครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ